สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ กลับมาพบกับช่อง Memindmont tarot channel นะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราอยู่กันกับคลิป random ดวงความรักเนาะ เป็นคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ เรามาดูกันว่าคลิป random ดวงความรักนะคะ ของชาวธาตุไฟจะเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่เข้ามาแล้วมนฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะ มาดูกันเลย พลังงานของชาวธาตุไฟนะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะ มีเก้าไม้เท้า หกไม้เท้า Queen of Cups หนึ่งไม้เท้า หนึ่งดาบ เอ่อ รูปแบบของพลังงานที่มันแบบ จะก่อเกิดความแบบชัดเจนขึ้นนะคะ ในรูปแบบตรงนี้มันว่ามันเป็นพลังงานพลังใจ อ่า แล้วก็เรื่องของ passion ด้วยที่มันจะ ก่อเกิดขึ้นเนาะใน step ใน ช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ ซึ่ง สิ่งต่างๆเหล่านี้มันว่ามันต้องอาศัยความพยายามความมุ่งมั่น ความตั้งใจเนาะค่อนข้างเยอะในการที่ เราจะนำพาตัวของเราเองนะคะ ไปยังสู่ที่ คุณ plan เป้าหมาย หรือว่า plan ทางเดินนะคะของโอกาสในชีวิตเอาไว้เนาะ มันว่ามีคนที่คุณจะรู้สึกว่า มีอะไรให้แบบ ให้คอยส่อง ให้คอยติดตาม หรือว่าดูสถานการณ์ต่างๆเนาะ มันมีทิศทางมีแนวทางที่เกิดขึ้นนะคะ ภาพรวมบรรยากาศพลังงานเหมือนว่ามันเป็นไปในทิศทางที่แบบ ส่องประเมินดูแนวทางต่างๆ โอกาสต่างๆเนาะในชีวิตนะคะ แล้วก็มันว่าช่วงเวลานี้คุณอาจจะกำลังดูอยู่ว่า ทิศทางแนวโน้มในเรื่องราวของเราเนี่ย ควรที่จะต้องเดินหน้าหรือว่าดำเนินไปในทิศทางไหน มันถึงจะก่อเกิด ผลลัพธ์โอกาสความสำเร็จหรือว่าแนวทางต่างๆที่มันจะ เกิดขึ้นนะคะใน step ใน ช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ ภาพรวมพลังงาน เอ่อ ความรู้สึก ต่างๆนะคะ มนว่ามันเหมือนกับตัวคุณในช่วงเวลานี้นะคะกำลังจะ มีโอกาสใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตด้วย มันเหมือนโอกาสที่เราจะรู้สึกได้ว่า เออ เรามี passion นะคะ เรามีความรู้สึกว่าเราอยากจะ ทำอะไรเพื่อที่จะได้เดินไปข้างหน้าเนาะใน หนทางที่ เราเลือกเราตัดสินใจที่เราจะเดินนะคะ มันจะมีอารมณ์ความรู้สึกประมาณนี้ขึ้นมากับคุณด้วยในช่วงเวลาแบบ ใกล้ๆนี้เนาะ ทีนี้ทิศทางที่เกิดขึ้น มนว่ามันก็จะมีพลังงานพลังใจที่รู้สึกว่าเออช่วงเวลาต่อจากนี้คุณจะชัดเจนกับเป้าหมาย ชัดเจนกับ ปลายทางต่างๆของตัวเองมากขึ้นนะคะ การสื่อสารออกไปนะคะถึง คนอื่นๆมนว่าก็จะมากยิ่งขึ้นด้วย ให้พลังงานให้พลังใจที่แบบ มีความพร้อมให้กับ ตัวเองได้ค่อนข้างดีได้ค่อนข้างเยอะ เป็นสเต็ปในรูปแบบที่มนมองว่าก็ เดี๋ยวคงได้มีความชัดเจนเกิดขึ้นกับตัวคุณเอง หรือต่อให้เป็นในเรื่องราวของ ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ พอมาถึงสเต็ปหนึ่งนะมนว่ามันคุณจะทำให้มันเกิดความชัดเจนขึ้น ไม่ทำให้รู้สึกปวดหัวแน่นอนนะ คุณมองหา พลังงานของคนที่ เอ่อมีความรักที่ดีนะคะ พร้อมจะ support ซึ่งตัวตนของคุณมนมองว่าคุณเองก็เป็นคนในประเภทนั้น เป็นคนที่เป็นสายในการที่แบบ จะ support คนอื่น ดูแลคนอื่น แล้วก็ แสดงออกทางความรัก อืม ได้ค่อนข้างชัด ได้ค่อนข้างดี อืม ประมาณนี้เลย ในเวที่ขึ้นมานะคะ เอ่อ อีกอย่างหนึ่งมนมองว่า มาในเวของการที่แบบ คุณไม่รีบไม่ร้อนอะ มนว่าบางทีมีคนเข้ามาแล้ว แต่เป็นตัวชาวธาตุไฟเองก็อาจจะ อยู่ในจุดที่แบบ ขอส่อง ขอประเมิน ขอดูสถานการณ์ไปก่อน แบบที่ไม่ได้รีบร้อนอะไร เออ ประมาณนี้นะคะ สำหรับพลังงานที่ขึ้นมานะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราขออนุญาตไปดูกันต่อว่าพลังงานนะคะ มันจะเป็นอย่างไรอีก พลังงานเพิ่มเติมเนาะ ในสเต็ปแล้วก็ในช่วงเวลาต่อจากนี้นะคะ พลังงานของชาวธาตุไฟเพิ่มเติม สิบถ้วย The Chariot นะคะ มีพลังงาน King of Wands อู้ Queen of Wands แล้วก็ The Star นะคะ คิดว่าตอนนี้คุณน่าจะ Shining โดดเด่น มีความเป็นตัวตนของตัวเอง มี passion กับการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็หลายคนน่าจะให้การจับจ้องนะคะ จับตามองมาที่คุณด้วย มีพลังงานของ โอกาสนะคะ พลังงานความสุข มีพลังงานที่เป็น โอกาสทางความรักบางอย่างที่มันจะ ก่อเกิดเกิดขึ้นเนาะในช่วง step ต่อจากนี้นะคะ แล้วก็มนมองว่ามันจะได้เป็นไปใน way ที่แบบ เออเรารู้สึก happy มากขึ้น เรารู้สึกโอเค เรารู้สึก ดีต่อใจมากยิ่งขึ้นเนาะประมาณนี้เลย ในสถานการณ์ที่ขึ้นมาแล้วก็มันมีในแง่มุมของการเติมเต็มความสุขนะคะ ความอบอุ่น feeling ของความผูกพัน คือบางคนอะพอพลังงานหกถ้วยขึ้นมา มนเลยมองว่า ถ้าคุณมีพลังงานเดิมๆ มีพลังงานเก่าๆ ที่เกิดขึ้นนะคะ มันจะแบบว่าดึงดูดหรือว่ามีโอกาสมีพลังงานที่ เอ่อ อาจจะได้ดึงดูดคนเดิมๆเข้ามาในชีวิตด้วย หรือคนที่คุณอาจจะ คุ้นเคยหรือรู้จักมาก่อนหน้านี้แล้วได้นะคะ อาจจะมีพลังงานของการแบบ ดึงดูดตรงนี้เนาะ แล้วก็ภาพรวมมันเป็น step ของการแบบวางเป้าหมายวางปลายทางหรือว่าการ ก่อเกิดทิศทางที่มีความแบบ เป็น step ของความ เดินไปข้างหน้า อืม คือคุณเหมือนพร้อมลุยกับ ปัญหาแล้วก็สถานการณ์ต่างๆ ที่เราจะต้องพบต้องเจอต้องเจอแล้วอะ เออ เป็นลักษณะพลังงาน ประมาณตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาเนาะ ถามว่าภาพรวมพลังงาน นะคะ เป็นอย่างไรอีก มนว่ามันเป็นโดย passion นะ มี passion มีโอกาสต่อสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นเนาะ นำพาตัวตน นำพาตัวเองไปสู่เส้นทางหนทางที่เรารู้สึกว่า มันเป็นเป้าหมายอะ แล้วมนว่าช่วงนี้คุณอาจจะ shining บางคนถ้าทำงานนะคะ ในด้านของการสื่อสารออนไลน์ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงเพิ่มมากขึ้นเนาะ ในช่วงนี้แล้วก็ อาจจะทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันมีอะไรที่น่าจับตา มีอะไรที่ น่าสนใจในช่วงเวลานี้เกิดขึ้น พลังงานที่แบบ ขึ้นมานะคะ ใน ในสเต็ปในช่วงเวลาต่อจากนี้เนาะ มันว่าคุณน่าจะมีเป้าหมายปลายทาง แล้วก็หลายๆคนอาจจะมา ให้ความสนใจ เอ่อ ในตัวตนในความเป็นคุณมากขึ้นด้วย อืม ในช่วงเวลาตรงนี้นะ อ่า ทุกคนทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันเนาะว่า นะคะ ใครนะคะที่แบบว่า กำลังจะเข้ามาหาคุณแบบ ด่วนๆเลยนะ เออ เป็นพลังงานของใครกันนะ ชาวธาตุไฟนะคะ ถ้าใครที่แบบว่าไปขอไปมูนะคะ ในเรื่องราวของความรักเราก็มาดูซิว่าแบบจะตรงตามใจที่คุณลิสต์ไว้ไหมนะคะ มาดูซิ ใครกำลังจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูแบบด่วนๆ มีพลังงาน The Moon The Devil แปดดาบ The Empress สี่ถ้วย แล้วก็มี Justice ขึ้นมา รูปแบบของโอกาสการให้ความแฟร์ ความยุติธรรมกับตัวเองเนาะ การมีเป้าหมาย การมีปลายทาง หรือว่าโอกาสในการที่มันจะ success ที่เกิดขึ้นนะคะ พลังงานพลังใจ เป็นพลังงานที่มันคิดว่าก็อยู่ในรูปแบบที่ที่ดีนะ เออ มันน่าจะได้มีอะไรที่เรารู้สึกว่าแฮปปี้มากขึ้นนะคะ คือหมายความว่าคนคนนี้เขาน่าจะเป็นอะไรที่แบบมันเหมือนมีแรงดึงดูดระหว่างกันและกัน แล้วมันแบบมีบางสิ่งบางอย่างที่เข้ามาตอบโจทย์คุณ ไม่ใช่ว่าตอบโจทย์ไปทุกอย่างนะ เพราะรู้สึกว่าเขาเองก็มีเกณฑ์มี criteria ในใจ มีเงื่อนไขทางความรู้สึก มีเงื่อนไขในหัวใจว่าแบบ เออ ฉันอยากจะมีโอกาส มีแนวทางประมาณนี้ ประมาณนี้ อยากแบบมีพลังงานความรักความรู้สึกแบบนี้ มนว่าเขาเองเป็นคนที่ตั้งเกณฑ์ในใจเอาไว้พอสมควร เราเหมือนแบบอยากมี partner แบบนี้แบบนี้ ไม่ใช่แบบใครก็ได้อะ มนว่าเขาค่อนข้างเป็นคนหนึ่งที่มีกำแพงทางความรู้สึกที่ค่อนข้างสูงเหมือนกันนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเหตุมีผลนะคะ ในการคิดในการตัดสินใจนะ มีเรื่องของ Justice ขึ้นมา มนว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่มีความแฟร์เนาะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนกับยึดหลักของความถูกต้องอะ เออ มากกว่าความถูกใจนะคะ สำหรับคนคนนี้นะ มันเป็นทิศทางเป็นพลังงานที่เราเองจะรู้สึกว่า เออ เขาดูใช้เหตุผลเยอะเนาะ เขาดูแบบมีปลายทางที่แบบบางอย่างอะ เราอาจจะรู้สึกว่าเดา เดาใจคนคนนี้ลำบาก รู้สึกว่า เออ มันเหมือนมี passion มีแรงดึงดูดอะไรบางอย่างระหว่างกัน แต่เหมือนบอกไม่ถูกเหมือนกันว่ามันดึงดูดกันด้วยเรื่องอะไรนะคะ ซึ่งมันมองว่าเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่มีเสน่ห์ดูมีความแบบน่าค้นหาเนาะ แล้วก็เป้าหมายปลายทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าทิศทางตรงอย่างสี่ถ้วยที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นอะไรที่แบบบางทีเหมือนเขาไม่ได้โฟกัสทุกเรื่องนะ คือเป็นคนที่บางอย่างอาจจะไม่ได้ใส่ detail ใส่รายละเอียดมาก อืม หรือว่าบางอย่างเหมือนว่าเขารู้สึกแบบเขาปล่อยเบอร์อะ เออ ฉะนั้นคุณเองก็อาจจะลองพิจารณาดูให้ ให้โอเคให้ดีเนาะ แบบคนคนนี้เขามีมุมที่แบบบางทีเรารู้สึกว่า เข้าใจยาก <laughs> มีความแบบ เอ๊ะ แอบเข้าใจยากนะคะ ทำให้คนที่ดีลอยู่ก็อาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ ยังไงนะ อืม ประมาณนี้ เรามาดูกันว่าทำไมคนคนนี้นะคะ เขาตัดสินใจที่แบบจะเข้ามาหาชาวธาตุไฟนะคะ ชาวราศีเมษ ราศีสิงห์ แล้วก็ราศีธนูนะ มาดูกันว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจในการที่ โอเค อยากจะสานต่อความสัมพันธ์นะคะ กับชาวธาตุไฟ ไปดูกันสิมนขอใช้เป็นแบบสำรับนี้นะจ๊ะ ทำไมคนคนนี้เขาคิดหรือรู้สึกยังไงนะ อยากที่จะเข้ามาในชีวิตคุณ อยากจะสานต่อความสัมพันธ์ สามถ้วย เก้าถ้วย โอ้โห จริงๆคุณน่าจะเป็นอะไรที่ถูกใจโดนใจนะ มนว่าเขามีวัตถุประสงค์อะไรที่มันแบบแอบแฝงนิดๆอะ แต่โดยภาพรวมมนว่าเขาก็ถูกใจคุณนั่นแหละ อืม ถูกใจคุณมองว่าคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนแกร่งนะคะ แล้วเขาเองอาจจะรู้สึกคุณเองก็ค่อนข้างระวังตัวค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว มันเลยทำให้เป็นในลักษณะของการแบบ อย่างสามถ้วยเนี่ยมันมองว่าคุณอาจจะมี connection เชื่อมต่อระหว่างกันก็ได้ หรือคุณกับเขาอาจจะแบบเป็นเพื่อนกันมาก่อน หรือว่ามันมีปลายทางมีทิศทางที่เราเองรู้สึกว่าโอเค มันจะตอบโจทย์นะคะ ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ตอบโจทย์เรื่องของพลังงานความสุข มันว่าการที่เขาได้พูดได้คุยกับคุณนะคะ ได้ใช้เวลานะคะ อยู่ร่วมกันกับคุณมันมีพลังงานความสุขที่เกิดขึ้นเนาะ แล้วก็เป็นพลังงานพลังใจที่เรารู้สึกว่าเออมันเขามองว่ามันน่าจะเข้ากันได้นะ มันมีจุดที่ลิงก์จุดที่เชื่อมต่อคือคุยกันแล้วแบบถูกคอโดนใจประมาณนี้ค่ะ มีพลังงานแบบ happiness ที่มันจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นโอกาสเป็น passion ทางความรักทางความรู้สึกที่ดีเนาะประมาณนี้เลย รูปแบบแนวทางของเอ่อความสัมพันธ์นะคะมนคิดว่ามันเหมือนกับตัวเขามองว่ามันมีความแบบ friendly มีความเป็นเพื่อน มีความเป็นกัลยาณมิตร หรือว่าเขามองว่าเออ น่าจะไปใน way ที่แบบให้พลังงานความสุขกันได้ หรือว่า manage ได้จัดการได้ เพราะว่ามีพลังงาน The Strength ขึ้นมา เขามองว่าคุณเป็นคนเก่ง แล้วก็เป็นคนที่มีศักยภาพนะคะ ในการแบบใช้ชีวิตมีความมั่นใจใน way ที่แบบเป็นตัวตนในแบบที่เป็นตัวของตัวเองเนาะ ทีนี้เรามาดูกันนิดนึงว่าพลังงานที่ อืม เกิดขึ้นนะคะ แนวโน้มมันจะไปในเวไหน ไปในทิศทางไหนนะ ภาพรวมพลังงานที่จะเกิดขึ้นนะคะ มี The Fool เจ็ดถ้วย The Empress The Devil แล้วก็สองไม้เท้า เพราะว่าภาพรวมพลังงานมันก็ไปในจุดที่เหมือนกับเรามี passion นะคะ ทางความรู้สึกมีพลังงานในการที่แบบเป็น step ของการ อมองแล้วแบบมีแนวโน้มมีคุณสมบัติในการที่จะเป็น partner ได้ เออ <laughs> โอกาสทางความรักได้ เติมเต็มได้ ตอบโจทย์ได้ แต่คือมันก็ขึ้นอยู่กับบางเรื่องบางประเด็นเนาะ ก็อาจจะต้องมาเคลียร์คัดกันในแบบในจุดในประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งมันมองว่าในช่วงเวลาต่อจากนี้มันน่าจะได้มีแบบแรงดึงดูด มีแนวทางอะไรบางอย่างที่เป็น passion ที่ทำให้รู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์นี้มัน มันยังมีแนวทางในการที่จะไปต่อได้ แต่ไปต่อในเวที่เรารู้สึกว่าให้อิสระซึ่งกันและกัน มีพลังงาน เอ่อ เป็นความ freedom ขึ้นมา อาจจะอยู่ในรูปแบบของความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ผูกมัดกันนะคะ หรือแบบเป็น open relationship คือแต่ว่ารู้สึกว่าก็เป็นคนในใจแหละ เปิดโอกาสกันเป็น ช้อย ตัวเลือกทางความรักนะคะ ซึ่งกันและกัน แล้วก็มันมองว่ามันเหมือนมีอะไรที่แบบมาตอบโจทย์อะ เออ พลังงานความรู้สึกนะคะ ฉะนั้นมันก็จะเป็นสเต็ปประมาณนี้เลยในการแบบจะก้าวไป จะไปต่อนะคะ โอเค พลังงานที่ขึ้นมานะคะ มันเป็นเรื่องของเป้าหมาย เรื่องของแรงดึงดูด เรื่องของทิศทาง แล้วก็เป็นความเติมเต็มความสุขสมบูรณ์ที่จะเกิดขึ้นเนาะ พลังงานประมาณนี้เลยนะคะ แนวทางทิศทางต่างๆ คือมันมองว่ามันก็มีพลังงานที่ดีแหละ แต่ว่าคุณอาจจะทำใจให้สบาย ให้รู้สึกว่า เออ ฟรีดอม กับมันเราจะได้แบบว่าไม่เครียด ไม่ซีเรียสกับเรื่องอะไรนะคะ ประมาณนี้ ให้ความแบบสบายๆ เป็นตัวตนในแบบของตัวเอง อืม โอเค ทุกคนเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะมีลัคนาแล้วก็ราศีอะไรบ้างนะคะ ที่เขาจะเข้ามาเนาะ ชาวเมถุน เมษนะคะ กรกฎ แล้วก็ชาวราศีกันเนาะประมาณนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจด้วย ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปพลังงานภาพรวมเนาะอยากให้เพื่อนๆแบบ รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่อยากให้เก็บไปคิดมาก อยากให้แบบ รับไปแต่พลังงานดีๆนะคะ จากคลิปนี้เนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ